สมองมนุษย์ อวัยวะที่สลับซับซ้อนและเหลือเชื่อที่สุดในจักรวาล กล่าวกันว่าประกอบด้วยเซลล์ประสาท สิบพันล้านเซลล์ ซึ่งมากพอๆกับดวงดาวในทางช้างเผือก แต่บ้างก็ว่าอาจมีมากกว่าร้อยพันล้านเซลล์ เมื่อนำมาต่อกัน เซลล์ประสาทมนุษย์จะยาวเท่ากับระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์ สมองมนุษย์เริ่มขึ้นอย่างไร ชีวิตเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ สามพัน ล้านปีก่อน แรกสุดเป็นพวกสาหร่าย แล้วก็แบคทีเรีย สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและปลา แล้วก็ สัตว์เลื้อยคลาน เมื่อราว สองร้อย ล้านปีก่อน สมองส่วนที่เก่าแก่ของสัตว์เลื้อยคลาน ทำให้มันสามารถตอบสนองการอยู่รอดเพียงลำพัง ตัวอย่างเช่น การต่อสู้ป้องกันเขตแดนของมัน การตอบสนองเช่นนี้มีอยู่ในมนุษย์สมัยใหม่เช่นกัน ราว หนึ่งร้อย ล้านปีก่อนได้พัฒนาเป็นเพลิโอคอร์เทกซ์ ทำให้มีอารมณ์ต่างๆ เช่น ความเข้าใจ ความกลัว รวมทั้งเริ่มมีความทรงจำ ในสถานการณ์อันตราย สัญชาตญาณของการอยู่รอดแสดงออกมาด้วยการหนี เวลาผ่านไป ประมาณหนึ่งแสนปีที่แล้วได้พัฒนาเป็นนีโอคอร์เทกซ์ มีสมองใหญ่เซเรบรัมเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสมองมนุษย์ ตอนนี้รู้จักใช้ความคิดในทางที่เป็นไปได้
ฮ่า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 
การคิดคำนวณ ช้างบวกตะบองเท่ากับอาหารกับหนังและกระดูก เท่ากับศิลปะ และนีโอคอร์เทกซ์นี่เองที่ทำให้มนุษย์รู้จักคิดอย่างมีเหตุผล ประพฤติตนอย่างผู้มีอารยธรรม
จริงเหรอ
คือเกือบจะนะ สมองสัตว์เลื้อยคลาน สมองเพเลโอคอร์เทกซ์หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และสมองนีโอคอร์เทกซ์หรือมนุษย์สมัยใหม่ โชคไม่ดีนะ การสื่อสารระหว่างทั้งสามนี้ค่อนข้างไม่สมบูรณ์
เอออ๋อ โอ้ขอโทษครับ
ขับรถนะมองสมั่งสิเจ้าโง่นายคงจะไม่ปล่อยเขาไปใช่ไหมฮะ ถ้าอย่างนั้นก็ <laughs> เล่นซะเลย
มีเรื่องอะไรเหรอครับ ถ้างั้นก็ไปได้ครับ
ไปเถอะลูกพี่
เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
วิเศษมากเรากำลังจะไปที่สมองคราวนี้เธอจะได้เห็นมันทำงานได้อย่างน่าทึ่งแค่ไหนมันประกอบด้วยเซลล์ประสาทหลายพันล้านรวมทั้งช่องติดต่อซินแนปติกเป็นพันๆล้านช่องเธอจะเห็นความน่าอัศจรรย์ของมัน
อวัยวะที่สมบูรณ์แบบอย่างสมองต้องการบริการอะไรจากเราคะ แล้วออกซิเจนสำคัญต่อมันไหมคะ
สำคัญที่สุดเลยละโกบิน่าสมองต้องการเป็นจำนวนมากทีเดียวมันต้องการเลือดประมาณ สองพัน ลิตรต่อวันนั่นก็หมายถึงอากาศ หกสิบ ลิตรเชียวนะเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการของร่างกายไม่มีเราสมองจะขาดออกซิเจนซึ่งเราเป็นคนนำมาให้ ภายใน สิบ วินาทีมันจะทำให้หมดสติถ้าเกิดขาดออกซิเจนนะสัก สองถึงสาม นาทีสมองจะเสียหายคืนดีดังเดิมไม่ได้จากนั้นร่างกายทั้งหมดก็จะตาย
เกิดอะไรขึ้นล่ะฮะทำไมไม่ไปสักทีหรือว่าหลงทางแล้วฮะเนี่ยฮะ
ไปได้แล้วไปได้เดินต่อไปที่นี่ไม่ใช่ที่หยุดปักหลักคุยกันนะไปได้
เดินเร็วๆหน่อยสิคุณปู่
เด็กสมัยนี้มันเหลือเกินจริงๆไม่รู้จักให้ความเคารพผู้ใหญ่กันเลยนะสมัยก่อนเด็กไม่แย่อย่างนี้นะฮะจริงๆนะ
เออ
เออ ผมช่วยคุณแบกออกซิเจนได้ไหมโกบินาแสนสวยของผมอ่า
โอ้โห
โอ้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 
อะไรอ่ะ นี่จ้ะ
เรียกอวัยวะและพลเมืองเลือดทั้งหมดคำสั่งเร่งการไหลเวียนเลือดโดยทันทีโดยทันทีผมขอย้ำมีคำสั่งเร่งการไหลเวียนเลือดโดยทันทีโปรดตอบสนองคำร้องฉุกเฉินจากหัวใจด่วน
เออมาสเตอร์โกลบัสจะไปกับเราไหมครับ
ไม่ละครับอยู่ที่นี่เราเป็นอิสระจากร่างกายทุกส่วนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ไหนก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ
แม้แต่กับหัวใจเหรอคะ
โอ้สมองไม่สนหรอกมันคือผู้สั่งนะครับ เรามีสิทธิ์อย่างแท้จริงโกบีน่าเหนือหัวใจด้วยซ้ำไป
ไม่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  ไม่ใช่พวกนาย ไปใช้เส้นทางด้านโน้น
ไป ทำไมพวกเขาไปไม่ได้ล่ะคะ
เพราะว่าสมองต้องการออกซิเจนมากที่สุดนะ แล้วก็ต้องการใช้น้ำตาลด้วย แต่พวกเขาต้องใช้เส้นทางพิเศษโดยเฉพาะรู้ไหม
เดี๋ยวก่อนบัสคะเมื่อไหร่เราจะใกล้เซลล์ประสาทพอที่จะให้ออกซิเจนคะ
ไม่เลยที่รัก เซลล์ประสาทบอบบางเกินกว่าจะเข้ามาติดต่อโดยตรงกับเราได้นะมันมีวิธีการที่แตกต่างออกไปรู้ไหม นั่นไงเห็นไหม
โย่
เร็วเข้าจัมโบ้รีบๆหน่อย ที่ไหนสักแห่งในใยประสาทเดนไดรต์ผู้ส่งข่าวเล็กๆกำลังรอรับข่าวจากใยประสาทแอ็กซอน
ขอบใจ กระหายน้ำเหรอเอาล่ะเราจะส่งข่าวงั้นใช่ไหม
เยอะ
ตอนนี้ผู้ส่งข่าวมาถึงปลายสุดของแอ็กซอน ซึ่งแยกออกไปยังเซลล์ประสาทอื่นๆอีก แต่ละเซลล์มีช่องซิแนปติกเชื่อมต่อกันนับแสนช่อง และสมองมีเซลล์ประสาทถึง สิบพันล้านเซลล์ ลองคิดดูสิถ้าคำนวณออกมาแล้วจะมีช่องซิแนปติกทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนนี้สารเคมีผู้ส่งข่าวได้มาถึงนิวเคลียสเซลล์ประสาทแล้ว และส่งต่อข่าวสารให้เพื่อดำเนินการ
ข่าวนั้นว่ายังไงมั่งล่ะ
เออจัมโบ้หิวน้ำครับ
และเขาก็ร้อนด้วยครับ
งั้นเราขอให้เร่งการหายใจเพื่อการหมุนเวียนเลือดดีไหมครับ
และขอให้เพิ่มอุณหภูมิด้วยครับ
เราส่งสารสื่อข่าวไปที่หัวใจปอดและก็กระบังลมดีไหมครับ
อือหือ
ถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่ไหมครับ
อัวรู้พอหรือยังเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
งานของเธอคือส่งคำสั่งไปที่เมดัลลาออบลองกาตาสมองส่วนท้ายของเขาจะตัดสินใจเองเอาละลงมือได้ด่วน
น้ำตาลสำหรับคอร์เทกซ์เขต อาร์ สิบสอง
ชีพจรเร็วขึ้น
การดูดซึมไอออนในพื้นที่สองศูนย์แปดสามไม่เพียงพอส่งข่าวสาร
เขาหิวน้ำทำยังไงดีครับ
ส่งสารไปที่ไฮโปทาลามัสให้เขาสั่งจัมโบ้ดื่มน้ำเดี๋ยวนี้
อะไรนะไม่ไม่เราไม่ต้องหยุดให้เสียเวลามันไม่เร่งด่วนขนาดนั้นหรอกนะ
เออนี่เราทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นแล้วนะ
รวมทั้งขอให้เหงื่อออกด้วยนะ
แล้วก็เร่งอัตราการหายใจให้เร็วขึ้นอีกหน่อย
ใช่แล้ว
ฉันบอกว่าเราต้องส่งคำสั่งให้ดื่มน้ำนะ
ไม่เราควรจะให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นนะ
และให้ปอดหายใจหนักขึ้นกับให้ศูนย์ควบคุมความร้อน
ไม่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 เราขอทุกอย่างทีเดียวไม่ได้หรอกนะเนี่ย
เราต้องเคารพความเห็นแรกนะ
หมายมันโง่ที่สุดแล้วนะ
น่าน่าสิโง่
หุบปากทั้งคู่เลยนะ
ไม่เอาล่ะเราจะส่งทุกอย่างไปที่สมองใหญ่เขาจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเลยทีเดียว
บรา
บราโว
บราโว
ความคิดเฉียบเลย
นั่นมันความรับผิดชอบของเราแท้ๆนะเนี่ย
โอ้โหสารสื่อประสาทไปได้เร็วจริงๆเลย
ใช่อย่างน้อยก็เร็วกว่าพวกเราเป็นพันๆเท่าอ่ะ
ใช่แต่นั่นเป็นแค่การส่งคำสั่งเท่านั้นนะแต่ละคำสั่งจะเตือนความรู้ครั้งก่อนความทรงจำประสบการณ์แล้วก็เหตุผลรู้ไหม
และสมองรู้มากมายได้ยังไงล่ะคะ
นั่นละโกเบน่าความลึกลับของสมองไงปริมาณข้อมูลที่มันเก็บเอาไว้มากมายจนสุดที่จะบรรยายได้เลยทีเดียวล่ะ
อ๋อเหรองั้นบอกเราอีกหน่อยสิคะ
อืมเดี๋ยวคิดก่อนนะ อืม <laughs>
เดินต่อไปครับเร็วๆด้วยนะ
เออคืออย่างนี้นะเออสมองก็รับข้อมูลจากความรู้สึกทั้งหมดรวมจากอวัยวะทุกส่วนด้วยและจากนั้นมันก็จะแจกจ่ายข้อมูลที่ได้มาไปยังท่ามกลางเซลล์ประสาทต่างๆของมันฉันว่าเออเราติดตามกันต่อไปคงจะดีกว่าละมั้ง <coughs>
โอ้
ส่งข่าวเจ็บ
เจ็บเหรองั้นต้องบันทึกคำว่าน้ำต่ำ
โอ้
บันทึกว่าเจ็บเพราะโดนหนามต่ำ หนามต่ำเป็นสาเหตุทำให้เลือดไหล ส่งคำสั่งให้โรงงานโปรตีนจัดการเก็บข้อมูลพวกนี้เอาไว้ ว่าไงโปรตีนพวกนั้น เราต้องเร่งมือกันหน่อยนะข้อมูลที่ให้เก็บกำลังมาแล้ว
ทางนี้โปรตีน ทางนี้
ถูกหนามตำทางนี้เลย
ทางนี้สำหรับความเจ็บส่วนเลือดก็เดินตรงไป
เลือดสีแดงเชิญทางนี้
เลือดเหนียวข้นทางนี้ครับ
หยดเลือดเชิญมาทางนี้
เลือดอุ่นๆมาทางนี้
ร้อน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 เฮ้ยอยู่นี่เองเหรอ จับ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 
ไม่สับสนเกินไป ฟังดูง่ายดีด้วยค่ะ
โอ้ไม่นะโกบิน่ามันไม่ง่ายเอาเลยนะเพราะเวลาที่หนามตำเธอเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนสื่อสารสองสามคนเท่านั้นที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นไปให้สมองจัดเก็บเอาไว้แต่ว่าพวกเขามีเป็นพันๆเลยแต่ละคนต้องส่งข้อมูลแตกต่างกันออกไปนะ ข้อมูลเกี่ยวกับหยดเลือดนี้จะถูกเก็บไว้ในหัวข้อต่างๆกันอย่างเช่นกลิ่นรสอุณหภูมิรวมทั้งเหตุการณ์ด้วย
กุหลาบบันทึกไว้ว่ามีกลิ่นหอม
ยับ
อ่าบันทึกว่ากุหลาบอ่อนนุ่ม
อืมอืม
บันทึกว่าดอกกุหลาบสวยงามครับ
อืม
อ่ายิปปี้
บันทึกลงไปว่ากุหลาบมีน้ำหนักเบา
บันทึกว่ากุหลาบเปราะบางมาก
ระวังหน่อยนะหนามทำให้เจ็บนะบันทึกลงไป
กุหลาบสีชมพูต่างหากแล้ว
ไม่
อะไรนะ
แดง
ชมพูต่างหากแล้วกุหลาบสีขาวนะ
กุหลาบสีเหลืองอะ
ฉันบอกว่าขาวอ่ะแต่ฉันบอกว่าสีชมพูต่างหาก
สีเหลืองอะ
อ่าพอได้
อ่ะ
สีเหลืองอะ
แล้วพอได้แล้วเลิกเถียงกันสักทีอ่ะพวกเธอน่ะถูกทุกคนนะเพราะว่ากุหลาบมีสีทั้งหมดนี่แหละแล้วก็มากกว่านี้เห็นจะได้
โอ้
ทุกสีที่เธอเห็นต้องลงบันทึกไว้เร็วเข้า
แต่ว่า master ฮะ สมองเก็บข้อมูลไว้มากๆอย่างนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้แย่จังเลยเธอไม่ได้ตั้งใจฟังเองนี่นะเนี่ย เอาละอย่างเช่นตาได้รับข้อมูลว่ามองเห็นอันตรายมันส่งข้อความไปที่สมองใช่ไหมดึงเอาความรู้ที่เก็บไว้แล้วก็สั่งให้เกิดปฏิกิริยาที่จำเป็นยังไงแล้ว
คิดว่าน้ำต่ำอือฮึอืม <laughs> อุ้ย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 ฉันต้องส่งข้อมูลนี้ฮะอืมวับ
ส่งข่าวไว้ว่าเธอต้องระวังมากๆน้ำต่ำ
แจ้งไปที่เซเรเบรัมทันทีว่าเขาอาจจะเสียการทรงตัวได้นะ
โอ้ผมว่าเราไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกครับเขาจะตอบสนองฉับพลันสั่งตรงจากไขสันหลังเลยดีกว่านะครับ
เราอย่าเสี่ยงดีกว่าส่งคำเตือนไปให้ที่ส่วนเกี่ยวข้องดีกว่า
นี่คือห้องควบคุมเซเรเบลลัมมีความเสี่ยงเสียการทรงตัวการควบคุมผ่านระบบประสาทอัตโนมัติกระตุ้นการตอบสนองฉับพลันแจ้งคอร์เทกซ์ดำเนินการวัดโดยด่วน
นี่คือห้องควบคุมคอร์เทกซ์ สั่งขาซ้ายก้าวไปข้างหน้าให้เร็วขึ้นเพื่อช่วยในการทรงตัว ให้ไฮโปทาลามัสสั่งไปยังต่อมหมวกไตให้หลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อนยื่นแขนทั้งสองมาข้างหน้าเพื่อคลี่คลายปัญหาในกรณีล้มลง
โอ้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  เป็นอันว่าสมองรู้ควบคุมและเก็บทุกอย่าง
มันรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เราตั้งใจจะบอกมันส่วนที่เหลือมันเก็บสิ่งที่เราสังเกตเห็นหรือรู้สึกเอาไว้อีกเป็นร้อยเลยทีเดียว เพราะว่าสมองได้รับข้อมูลทั้งหมดในเวลาเดียวกันเสียงสีรูปร่างกลิ่นความรู้สึกการรวมกันของความคิดด้วย มันจัดเก็บข้อมูลที่สำคัญที่สุดนะ
และสมองส่วนไหนล่ะคะที่ออกคำสั่งนะคะ
คือว่าแต่ละส่วนของร่างกายถูกควบคุมโดยพื้นที่เฉพาะของสมองส่วนที่ต้องใช้พื้นที่มากก็คือส่วนที่รับความรู้สึกของร่างกายเป็นต้นว่าใบหน้าและก็มือ
เอ่อ
อะไร
บอกผมหน่อยเถอะครับความจริงสมองเนี่ยควบคุมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เออก็คือเรียกว่าเกือบทั้งหมดแต่ว่าการสื่อสารกันระหว่างส่วนต่างๆในสมองเข้ากันอย่างเหมาะเจาะอย่างเช่นส่วนที่เก่าแก่ที่สุดพยายามควบคุมอำนาจยังไงล่ะ
อืม เดี๋ยวก็รู้ ฉันจะฉีกเนื้อทั้งคู่ไปลงนรกซะเลย ฮึ
เร่งจังหวะชีพจรเพิ่มความดันเลือดสร้างน้ำตาลมากขึ้นเตรียมพร้อมเข้าจู่โจม
เอาละใจเย็นๆไว้อย่ามีโทสะกับเรื่องเล็กๆน้อยๆลดการเต้นของหัวใจลงกำจัดน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นด้วยนะ
ทำไมต้องยุ่งไม่เข้าเรื่อง ใครควบคุมที่นี่
เฮ้ยนี่นะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อืม
สมองประกอบไปด้วยเซลล์หนึ่งร้อยล้านเซลล์ ช่องเชื่อมต่อสิบพันล้าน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 ช่องมีปฏิกิริยาล้านครั้งต่อนาทีถ้าจะเขียนจำนวนช่องเชื่อมต่อต้องใช้ตัวเลขยาวสิบพันล้านกิโลเมตรจากเหนือหรือระยะทางยี่สิบหกเท่าระหว่างโลกกับดวงจันทร์
และนั่นก็คือเรื่องราวของสมองอวัยวะที่น่าทึ่งที่สุดในจักรวาล